สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมขับรถอยู่บนถนนพระราม2ฝั่งขาออกก็กำลังผ่านงานก่อสร้างด่านแสมดำ จุดสิ้นสุดโครงการด่วนพระราม3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกด้านตะวันตก ซึ่งเป็นของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง โดยกรมทางหลวง คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ M82 ขณะนี้ก็มีการก่อสร้างตั้งแต่ช่วงบางขุนเทียน ไปถึงบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร งานก่อสร้างก็ได้แบ่งออกเป็น2ระยะ ระยะที่1นะครับก็เป็นช่วงจากบางขุนเทียนไปถึงเอกชัย และช่วงที่2ก็จะเป็นช่วงจาก ถนนเอกชัยไปจนถึงบ้านแพ้ว คลิปนี้ผมก็จะมาทำ มอเตอร์เวย์ M82 ในช่วงที่1นะครับก็คือช่วงบางขุนเทียน ไปจนถึงจุดตัดถนนเอกชัย ตอนนี้เท่าที่ผ่านเข้ามานะครับ ก็มีการวางทางยกระดับนะ ดูแล้วมีวางทางยกระดับนะครับติดตั้งไฟส่องสว่างกั้นผนังด้านข้าง งานก่อสร้างน่าจะอยู่ในช่วงของทางขึ้นทางลงด่าน งานก่อสร้างในช่วงที่1ช่วงบางขุนเทียนถึงเอกชัยระยะทาง 8.2 กิโลเมตร ก็มีจุดเริ่มต้นบริเวณด่านแสมดำใกล้ทางด่วนวงแหวนกาญจนาฝั่งตะวันตก ก็เป็นจุดเชื่อมต่อทางพิเศษสายพระราม3ดาวคะนองวงแหวนตะวันตกได้โดยตรง จากกิโลเมตรที่ 11+960 จังหวัดกรุงเทพไปสิ้นสุดที่กิโลเมตรที่ 20+295 อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครใกล้ถนนเอกชัย รูปแบบก็จะเป็นงานก่อสร้างทางยกระดับบนเกาะกลางทางหลวงหมายเลข 35 หรือว่าถนนพระรามที่ 2 โดยมีขนาด 6 ช่องจราจร มีจุดขึ้นลงจำนวน 2 แห่งได้แก่ 1. ด่านวัดพันท้ายนรสิงห์ 2. ด่านมหาชัย 1 ปัจจุบันมีความคืบหน้า 98% คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2568 นี้ งานก่อสร้างในช่วงบางขุนเทียนไปถึงถนนเอกชัยนะครับก็มีความคืบหน้าไปมากนะเกือบ 100% แล้ว ผมว่าน่าจะเสร็จปีนี้นะ ก็มีข่าวว่าจะให้เปิดเป็นบางช่วงนะครับอยู่นานแล้วนะ ว่าช่วงไหนเสร็จก่อนนะครับก็จะเปิดให้ใช้ฟรี เดี๋ยวคงต้องมาฟังอีกทีนะครับ จุดแรกที่จะเปิดให้ใช้น่าจะเป็นบางขุนเทียนไปถึงถนนเอกชัยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีด่าน อยู่ทั้งหมด2ด่าน ก็คือด่านพันท้ายนรสิงห์นะครับอีกด่านหนึ่งก็เป็นด่าน มหาชัย1ตอนนี้ผมมาถึงด่านพันท้ายนรสิงห์นะครับ บริเวณนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดพันท้ายนรสิงห์ ทางขึ้นลงนะครับตอนนี้ก็ดูว่าเสร็จแล้วนะ ทางขึ้นก็จะอยู่ ด้านฝั่งขาออกนะครับ ส่วนทางลงก็จะอยู่ในด้านฝั่งขาเข้าของถนนพระราม2โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสาย 82 หรือว่ามอเตอร์เวย์ M82 ก็เป็นโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองโดยแนวเส้นทางก็จะยกระดับบนถนนพระรามที่ 2 หรือว่าทางหลวงหมายเลข 35 ซึ่งดำเนินการก่อสร้างโดยกรมทางหลวงโดยมีระยะทางรวมทั้งสิ้น 74 กิโลเมตร ก็จะผ่านกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดราชบุรี โดยมีจุดเริ่มต้นต่อจากทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกด้านตะวันตก ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ตรงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 9 ของถนนพระรามที่ 2 ใกล้ซอยแสมดำ โดยแนวเส้นทางจะอยู่บนเกาะกลางของถนนพระรามที่ 2 ผ่านจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม และไปสิ้นสุดที่จุดตัดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 หรือว่าถนนเพชรเกษมบริเวณแยกวังมะนาว ขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างช่วงบางขุนเทียนจนไปถึงต่างระดับบ้านแพ้ว จุดตัดกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 375 ซึ่งงานก่อสร้างนี้ก็เป็นงานก่อสร้างที่เร่งด่วน เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณถนนพระรามที่ 2 งานก่อสร้างในช่วงนี้นะครับก็คือช่วงบางขุนเทียนไปถึงบ้านแพ้วก็เป็นงานก่อสร้างในช่วงเร่งด่วนนะ เพื่อบรรเทาการจราจรติดขัดบนถนนพระราม 2นะครับแต่ตามแผนงานเขาจะก่อสร้างไปถึงแยกวังมะนาวเลย ก็เริ่มต้นนะครับมาตั้งแต่ด่านแสมดำนะ ก็จะขับรถไปนะครับพาชมความคืบหน้าจนไปถึงแถวตลาดลีลานะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับจุดตัดถนนเอกชัย ตรงนี้ก็เป็นด่านที่2นะครับ ของงานก่อสร้างในช่วงที่2ก็คือบางขุนเทียนถนนเอกชัย ตอนนี้ผมมาถึง บริเวณทางลงแล้วนะครับ ฝั่งที่ผม ขับอยู่ก็เป็นฝั่งขาออกของถนนพระราม2นะครับตรงนี้จะเป็นทางลงของด่านตรงนี้ก็ชื่อว่าด่าน มหาชัย1ก็จะมีฝั่งขาออกถนนพระราม2นะครับจะเป็นทางลง และทางขึ้นก็จะอยู่ในฝั่งขาเข้าของถนนพระราม2งานก็จะมาสิ้นสุดนะครับบริเวณนี้นะ ด้านหน้าผมด้านขวาก็เป็นตลาดสดลีลานะครับก็จะมีทางลงนะ อยู่ในฝั่งขาออกนะครับส่วนทางขึ้นจะไปอยู่ในฝั่งขาเข้า ผมคาดว่านะครับน่าจะมีการเปิดใช้อาจจะช่วงปลายปีนี้ก็ได้นะในช่วงปีใหม่นะครับ ได้เปิดใช้สักช่วงหนึ่งเพื่อบรรเทาการจราจรที่ติดขัดนะครับบนถนนพระราม2ด้านหน้าของผมด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นจุดตัดถนนเอกชัยนะตรงนี้ก็มาสิ้นสุดนะครับแล้วต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นระยะที่2นะก็คือช่วงเอกชัยไปจนถึงบ้านแพ้ว ยังไงแล้วเดี๋ยวผม จะมาทำคลิปให้ดูนะครับอีกช่วงหนึ่ง ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ M82 นะหรือว่าโครงการทางหลวงระหว่างเมืองสาย 82 เดี๋ยวเรามาชมกันอีกช่วงหนึ่งนะครับในระยะที่2เอกชัยไปบ้านแพ้วขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ